เข้าไป
อืมอืม
ให้มีความสุขพร้อมกับได้ออกกำลังกายในเวลาเดียวกัน
ฮะ ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ในตัวของมัน
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะผมทราบมาว่ามีอีกธุรกิจหนึ่งคล้ายคลึงกัน
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะฮะ Life Skill Center แบบเดียวกันป่ะเนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วต้องถือว่า เป็นอีกบริษัทหนึ่งเลยนะคะซึ่งเป็นบริษัท
อืม
Life Skill Center เนี่ยเราเน้นในเรื่องของ Life Skill ทักษะชีวิต
อืม
นะคะถ้าเรามาพูดถึงบริษัท Life Skill Center เนี่ยเป็นเรื่องของเด็ก นะคะคือตัวเองทำธุรกิจ แล้วเราก็มองเห็นว่าการพัฒนาบุคลากรหรือพัฒนาคนเนี่ย
ฮะ
มันมีศาสตร์ตัวหนึ่งที่เราเห็นว่าผู้ใหญ่เข้าคอร์สสัมมนาอยากเข้าคอร์ส leadership นะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ย ใน1สัปดาห์แรกที่เราเรียนมาเราอยากเปลี่ยน
อืม
เราก็เปลี่ยนได้ประมาณสัก 60-70% ที่เราอยากเปลี่ยน
อืม
นะคะใน1สัปดาห์แรกใน1เดือนเนี่ยมันค่อยๆหาย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายมี
กลับไปเรื่องกลับไปทำแบบเดิม <laughs>
กลับไปทำแบบเดิม มันเป็นเรื่องยากที่เราจะเปลี่ยน เนื่องจากเราเป็นนักธุรกิจเรามีทายาทธุรกิจ เราก็อยากให้ลูกเราเนี่ยเป็นทายาทธุรกิจที่พร้อม
อืม
คือไม่ใช่มีแค่ academic อย่างเดียวเราอยากให้มีอีกฝั่งนึงคือ life skills
อืม
เพราะเราพบว่าเวลาที่เราทำธุรกิจจริงๆแล้วมันต้องมี 2อย่าง
อืม
แต่เราจะพัฒนา
คือต้องใช้ชีวิตเป็นรู้จักการบริหารชีวิตตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ด้วยรู้จัก
แล้วก็ไอ้วิชาชีพต่างๆก็ต้องมี
ก็ต้องมีด้วยฮะมันต้องไปคู่กันก็เลยเป็นที่มาที่
ฮะ อืม
ทุกๆปีเนี่ย จะส่งลูกไปแคมป์
อืม
นะคะเราก็เลือกมีทั้งแคมป์ในประเทศไทยทั้งแคมป์ต่างประเทศก็ไปแคมป์ต่างประเทศหลายที่เราก็พบว่าหลักสูตรเขาดีมากคือคนของเขาเนี่ยถูกพัฒนามาสอนทางด้านนี้เราพัฒนาเด็กเป้าหมายของ
อืม อืม
Life Skill เนี่ยต้องการพัฒนาทายาทธุรกิจพัฒนาเด็ก นะคะให้
อืม
มีทักษะชีวิตควบคู่กันไปนะคะกับ Academic นะคะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็คือเป้าหมายที่เราอยากให้ลูกเราเป็น
คือไม่ได้ว่าไปสอนให้เป็นผู้นำแต่ว่าเหมือนอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอะ leadership
ส่วนหนึ่งใช่ค่ะ
แต่ส่วนคือ life skill ที่เมื่อกี้พูดเนี่ยว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเช่น
ค่ะ ค่ะคือ Life Skill เนี่ย ทุกวันนี้ทำอยู่2เรื่องก็คือ Life Foundation คือพื้นฐานชีวิตนะคะเป็นเหมือนเป็นภูมิ
อืม อืม อืม
คุ้มกันของทุกๆคนเลยนะคะกับอีกมุมหนึ่งก็คือ
อืม
Life Skill ในส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องการสื่อสาร
ออกงานพูดจาได้ไหม
เรื่องค่ะ คือความคิดการวางแผน strategy
ความคิด อืม
vision
อืม
นะคะ การสื่อสาร
อืม
นะคะการ compromise
อืม
นะคะความมุ่งมั่น perseverance
อืม
นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญของไม่ว่าจะคุณ จะอยู่ในสังคมไหนก็แล้วแต่คือต้องมี แล้วโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจต้องมีความมุ่งมั่น
อืม อืม
ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
อืม
คือมันต้องต่อสู้
ในโรงเรียนเขาไม่สอนกันเหรอ
เชื่อว่าในโรงเรียนมีสอนแต่ความเข้มข้นมีไหม
อืม
สามารถ drive ให้เด็กเนี่ยรู้สึกได้เลยไหม
อืม
ตรงนี้คือจุดที่เราเข้ามาต่างหาก
อืม
และเป็นจุดที่เรามองเห็นว่าคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเราอยาก ให้เด็กเนี่ยค่อยๆพัฒนามาตั้งแต่เด็ก แล้วให้เป็น personality ของเขา
อืม
ไม่ต้องการไป correct ไม่ต้องการไปแก้ไข personality เขาในวันข้างหน้า
อืม
เราไม่ต้องการไปแก้ไขหลักคิดในวันข้างหน้านะคะ อย่างผู้นำควรจะต้องมีอะไร
คือ
ควรต้องมี
ภาษาไทยก็บอกไม้แก่ดัดยาก
ฮะใช่
<laughs> ไม่ต้องไปดัดตรงนั้นล่ะ
ใช่นะคะเรามีการพูดถึงเรื่องของ
อ่า ฮะ
respect นะคะ มีพูดถึงการสื่อสารที่ดีเป็นยังไง
อืม ครับ
คือเราให้เขาตั้งแต่เด็ก และให้เป็นบุคลิกภาพของเขา ให้เป็นตัวเขาเลยเนี่ย
อืม อืม
มันต้องค่อยๆพัฒนาไป เมื่อถึงวันที่เขาเป็นผู้ใหญ่คือเขาพร้อมเขามีฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
academic เขามีอีกฝั่งหนึ่ง life skills
อืม
แพ็คเข้าด้วยกัน ตรงนี้ที่ life skill เนี่ย
อืม
ดำเนินการอยู่โดยที่ออกมาเป็นหลักสูตรนะคะ leadership program สำหรับเด็กซึ่งเป็นแคมป์ overnight camp
อืม
นะคะอันนี้ก็คือจัดออกมาเป็นหลักสูตร
อืม อันนี้ตะวันออก
อันนี้ตะวันออก
หรือตะวันตก
อันนี้ตะวันตกเต็มเต็ม
ตะวันตกเต็มเต็ม
ค่ะ อันนี้ตะวันตกเต็มเต็มแต่เป็นตะวันตกที่ผสมผสานความเป็นไทยนะคะ
อืม
เพราะตอนที่คิดหลักสูตรเนี่ย
เพราะพวกฝรั่งเขาทำ coaching เขาทำอะไรผมเห็นเยอะไปหมดเลย
ใช่ เยอะมาก
ฮะ
คือตอนที่ทำหลักสูตรตัวนี้เนี่ยในแต่ละหัวข้ออย่าง 7 หัวข้อ
อืม
leadership เนี่ย
อืม
อย่างหัวข้อ respect เนี่ยเราเอา respect แบบของเรา เราไม่ได้เอา respect แบบฝรั่งใช่
อืมให้เกียรติซึ่งกันและกันแบบ แบบไทย
แบบไทยแบบไทยนี่สำคัญมากในเรื่องของseniority
เออ อืม
เรื่องของผู้ใหญ่
อาวุโสด้วยอะไรด้วย
นะคะอาวุโส ในเรื่องของอาวุโสด้วยฝรั่งเขาจะมีแต่เรื่องของความสามารถใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่
เราก็มีด้วย แต่ว่าเราเอาของไทยเข้าไปผสมมากขึ้น
อืม อืม
เรื่องของการ
มันอ่อนโยนขึ้นหน่อย
ค่ะใช่อ่อนโยนขึ้นหน่อยนะคะการสื่อสาร
<laughs> ฮะฮะ ครับ
นะคะอาจจะเป็นของตะวันตกสัก 70% เป็นของไทยสัก
อืมอืม
30%เพราะการสื่อสารของไทยเนี่ยคือเรามีในเรื่องของความนอบน้อมด้วย
อืม อืม
นะคะในการใช้คำพูดที่นอบน้อมมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
perseverance ในเรื่องของความมุ่งมั่นนี่เราใช้ของฝรั่งเต็มๆนะคะเพราะว่ามัน
อืม แล้วใช้ของฝรั่งหมายความว่าเอาฝรั่งมาสอนหรือว่า
คือจริงๆเราเอาฝรั่งมาสอน แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาสอนเนี่ยตอนที่ทำหลักสูตรเราต้องคุยกัน
ทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน
คือไม่ได้ยกแฟรนไชส์เข้ามาแล้วมาทำไม่ใช่
ไม่ใช่ จริงคือหลักสูตรของเราเองแต่เขาคือคน
ฮะ ครับ
delivery ให้ได้ตรงกับที่เราต้องการ
อืม ทำไมฝรั่งเขามีอะไรที่เราพวกเราไม่มี ถามกันตรงๆถามกันตรงๆ
<laughs> ถามก็ตรงๆนะคะเขา
เอออืม
ถ้ายกตัวอย่างนะคะอย่างถ้าเราเข้าไปมองในต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม
เด็กในต่างประเทศก็เข้าแคมป์ทุกปีนะคะ
อืมใช่
เขาถูกพัฒนาแต่เด็กจนกระทั่งออกมาเป็นตัว ตัวบุคคลที่เขา
อืม
ออกขึ้นมา present หรือออกมาพูดเป็นเรื่อง common
มีความมั่นใจสูง
มีความมั่นใจสูงแต่ว่าของเรายังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดในต่างประเทศเนี่ยเขาสร้างบุคลากรมาค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ของเรายังสร้างบุคลากรมาไม่เยอะ
อืมเข้าใจละ
การ delivery message หรือว่าให้ได้ผลเนี่ยสมมุติว่าเรามีวิทยากรมาสอน 1 ชั่วโมง เราบอกว่าเราต้องการให้ได้หัวข้อเรื่องของ communication กับเรื่องของ strategy 2 หัวข้อใน
อืม อืม
1 ชั่วโมง
อืม
คนสองคน delivery ได้ไม่เท่ากันใน 1 ชั่วโมง
อืม
คนหนึ่งอาจจะ
อืม
delivery ได้เพียงแค่ว่ารู้ว่า หัวข้อคืออะไร
อืม
นะคะ
อืม
ไม่ลึกไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้แต่ในอีก1ชั่วโมงเท่ากันของอีกคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้มันขึ้นอยู่กับการ
อืม อืม
delivery การ process เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Life Skill Center ที่เราจัดแคมป์
เพราะฉะนั้นหลักสูตรฝรั่งเนี่ยมันคือมันทดลองจนลงตัว
ลงตัวแล้วมัน rich มากคือมันเข้มข้นมาก
อื มอืม
เพราะฉะนั้นความต่อเนื่องของแต่ละชั่วโมงที่อยู่กับเราเนี่ยเข้มข้น
อืม อืม
คือทุกอย่าง on purpose หมด ไม่ว่าจะเป็นช่วงเบรก ช่วงพัก ช่วงเรียน ช่วงกิจกรรม ช่วงเล่น แล้วมันจะต้อง playful ด้วย playful และสนุกด้วย
อืม สนุกด้วยไม่งั้นเด็กเด็กก็ไปหมดนะไม่อยู่อ่ะฮะ
แล้วก็ได้ความรู้ด้วย ใช่ ใช่ค่ะ playful อย่างเดียวก็ไม่ได้อะไร
อ่าอ่า
playful ยังไงให้ได้ด้วย
ไม่คนไทยชอบเพลย์อย่างเดียว
<laughs> แล้วคือต้องเปลี่ยนเขาให้ได้ด้วยอันนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนเขาให้ได้
<laughs> ครับ
คือต้อง turn คือมันต้องมีจุดที่คลิกเขาให้ได้ว่าแบบเขาก็อยากเปลี่ยนด้วยตัวเขาเอง
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับอย่างหลักสูตรพวกเนี้ย
จริงๆแล้วเราใช้เวลาเนี่ย7วันนะคะ เราเคยทำสั้นที่สุดเนี่ยคือ
อืม
6 วัน
อืม
นะคะในหลักสูตร อันนี้ก็คือหลักสูตรของบริษัท Life Skill Center แต่อยากแตะนิดนึงค่ะ
Life skill
เมื่อกี้นี้แตะไว้หน่อยๆเรื่อง
อืม
Life Foundation
อืมเดี๋ยวจะกลับมาช่วงหน้า
ค่ะ
ผมกะจะถามอยู่แล้ว Life Foundation เพราะว่าผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจ องค์รวมของคุณสุภาวดีและธุรกิจคุณสุภาวดีทั้งหมดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับผมยังอยู่กับคุณสุภาวดีวิทูรปกรณ์
ค่ะ
นะครับ All อะไรนะ
All out
All Out และ Life Skill Center เมื่อกี้ผมเกือบรวม2บริษัทเข้าไปด้วยกันแล้ว
<laughs> ค่ะ
คุณสุภาวดีพูดมาตลอดว่าทำธุรกิจเดี๋ยวก่อนธุรกิจจริงๆคืออะไรนะไม่ใช่เรื่องนี้นี่
จริง
แล้วพูดนิดหนึ่งธุรกิจทำอะไรนะ
มัน ค่ะจริง
คนท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ
คือจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจทำพื้นปูกระบะ Aeroclass ชื่อบริษัท Aeroclass
อืม
นะคะทำพื้นปูกระบะ Aeroclass แล้วก็ทำให้กับ อุตสาหกรรมยานยนต์นะคะทำ OEM ด้วยคือทำให้กับแบรนด์
อืม คือไอ้หลังรถกระบะที่เป็นพื้นยางปูลงไป
ใช่ค่ะทำทั้งในประเทศ
เขาไม่เรียกยางนะนี่เรื่องแบบเด็กคนธรรมดา
ใช่ค่ะเป็นพื้นปูกระบะนะคะทำทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกทั่วโลกด้วยค่ะ
อืม เออ
ค่ะอันนั้น
แล้วจากไอ้ธุรกิจนั้นซึ่งก็ เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะธุรกิจตรงนั้นก็ขยายเยอะค่ะเพราะว่าเราก็ขยายไปนอกจากพื้นปูกบาลแล้วยังมีหลังคามีฝาครอบคือเรา เติบโตเร็วมาก
ก็อันเนี้ยที่ทำให้สงสัยไงว่าโอเคอันนั้นนะธุรกิจหลัก
อันนี้คือ ค่ะ
แล้วก็ passion ที่ว่าเห็นทั้งคุณพ่อหรือเป็นห่วงลูก
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆนานา
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจอย่างนั้นเนี่ย ก็คุณพ่อก็ ดูแล
ค่ะ
ได้อย่างดีคุณลูกก็ส่งเข้าแคมป์เข้าโรงเรียนอย่างดีไม่จำเป็นต้องมาเปิด
ค่ะ อือหือ
อะไรของตัวเองอย่างนี้ทำไมต้องมาเปิดอย่างนี้ในที่สุดแล้ว
ในที่สุดแล้ว จริงๆแล้วเวลาพูดเรื่องนี้พูดไปแล้วเหมือนแบบคนแปลก นะคะแต่ว่า
<laughs> ไม่แปลกไม่ได้เหมาะรายการนี้
มันเป็นความ แต่ <laughs> มันเป็นความแปลกคือจริงๆถามว่าธุรกิจหลัก มันก็เติบโตแล้วมีความสนุกในแง่ของglobalization เพราะว่าเป็นงานยังทำอยู่มันเป็นงาน
แล้วก็ยังทำอยู่ เออ
international เรากำลังพูดถึงการลงทุนในต่างประเทศเรากำลังพูดถึง มหาศาล
ความท้าทายมากมาย
ความท้าทายมากมายเรายืนอยู่บนธุรกิจที่เป็น global เราพบคนระดับ
อืม
high ranking
อืม
แต่เราความที่ตัวเราเองเนี่ยเราจะลืมไม่ได้คือความที่เราเป็นครอบครัวเป็นแม่ นะคะ เรามีอยู่ เหนือขึ้นเรามาคือพ่อแม่
อืม
นะคะเรามีลูกที่อยู่ข้างกายเรา
อืม
นะคะ สอง angle นี้เนี่ย เป็น angle ที่ต้องไปด้วยกันกับเราในวัยนี้
อืมอืม
เราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเราจะเอาสุดยอดไปกว่านั้นโดยที่เราไม่แชร์เวลามาในตรงนี้เลยเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นความไม่สมบูรณ์แบบในใจอย่างมาก
แต่นี่แชร์แล้วเสพติดเลยนี่แต่พูดใช้คำนี้เลยอ่ะ
ทนไม่ไหว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แชร์ <laughs> ไม่ได้นัดกันนะเนี่ยใช้เสพติดก็คือแทนที่จะเสพคือแทนที่จะแชร์คือ อะอย่างผมแชร์ผมก็ให้เวลาลูกสาวผม
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้แชร์จนกระทั่งผมแบบเฮ้ยผมต้องไปเปลี่ยนลูกคนอื่นด้วย
ค่ะ
ไปตั้งโรงเรียนหรือไปตั้งอะไรนี่มัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกขั้นหนึ่งนะ
ค่ะอย่างนี้ค่ะคือ Life Skill Center เกิดก่อน
อืม
All Out
อืม
นะคะ
อืม
Life Skill Center เกิดจากว่า เราส่งลูกไปแคมป์ต่างประเทศบ่อยๆแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าอีกไม่กี่ปีตอนนี้ลูก13เราเริ่มเมื่อ3ปีที่แล้ว
อืม อืม
ลูกกำลัง10ขวบเนี่ยเขากำลังอีก3ปีเขาจะเข้าวัยรุ่นละ เราก็ยังอยู่บนถนนธุรกิจอยู่มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีเวลา
อืม อืม
แต่เราก็อยากพัฒนาลูก
อืม
มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าเราแล้วเราชอบด้วยคือความที่แบบว่าตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเรียน ABAC
อืมอืม
ก็ทำกิจกรรม แล้วก็ทำแคมป์ผู้นำด้วย
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
กลิ่นอายตรงนั้นมันยังมีอยู่ แล้วทำกิจกรรมเยอะ
คือไอ้ passion จริงๆเนี่ยมันคือเรื่องพวกนี้
ใช่มันมี
อื ม
อยู่ในตัวเรามาโดยตลอดแล้วเราก็รู้สึก
แต่ตอนแรกต้องทำมาหากินก่อนละ
ต้องทำมาหากินก่อนใช่ค่ะ
<laughs> ฮะ
แล้วเราก็รู้ด้วยตัวเราเองว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่บน ความสำเร็จด้วย academic อย่างเดียว
อืม
เรารู้ว่าเรายืนอยู่บนสองขาที่เราประสบความสำเร็จวันนี้
อืม ครับ
คือขาหนึ่งที่เราทำกิจกรรมมาโดยตลอดคือเราฝึกทักษะของชีวิตกับอีกขาหนึ่งคือ academic มันคู่กันเสมอ
ขาของความเป็นคนพูดได้ไหมความเป็นคน
ใช่ค่ะความเป็นคนใช่
<laughs> ความเป็นนักธุรกิจ
ค่ะนักธุรกิจ
อ่า
มันยังมีอีกมุมหนึ่งนะคะในเรื่องของพื้นฐานชีวิตนะคะเพราะว่าได้เข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่อายุ10กว่าขวบ
อืม อ่าอันนี้แหละ โอเค
กับคุณแม่สริคือเราเบนตัวเราเองมาโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันคืออะไรในตัวเรา
คือจริงๆแล้วเหมือนกับเนี่ยผมกำลังคิดว่าองค์กรธุรกิจของคุณสุภาวดีเนี่ยตั้งแต่ปูพื้นกระบะจนกระทั่งเรื่องเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับตัวคุณสุภาวดีโปรเจกต์ออกมา
ค่ะ
คือตัวข้างในคุณสุภาวดีที่อยากจะทำธุรกิจที่อยากจะช่วยที่อยากจะดูแลคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือนักกิจกรรมมันออกมาในรูปแบบขององค์กรธุรกิจสรุปอย่างนั้นได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าตอนที่เราทำธุรกิจเนี่ยที่เป็นธุรกิจพื้นปูกระบะเนี่ยนะคะหรือว่า
อืม
accessory สำหรับ automotive เนี่ยนะคะคือเราทำเต็มที่
อืม อืม
แล้วสิ่งเต็มที่นั้นมันทำมาจากพื้นฐานเหล่านี้
อืม
นะคะ แล้วมาถึงจนถึงจุดตรง Life Skill Center เนี่ยมันเกิดจาก ความคิดของเราที่เราชอบด้วยแล้วเราก็อยากพัฒนาลูกเราด้วยงั้น เอาอย่างนี้เลยไหม เราเข้ามาในวงการนี้เลยนะคะในความคิดณเวลานั้น
นี่จริงๆแล้วถ้าอยากพัฒนาลูกคนอื่นต้องเป็นอย่างผมก็คือเป็นนักการเมือง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ <laughs> เป็นอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
ค่ะใช่คือจริงๆเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะคืออยากพัฒนาลูกและอยากให้หลักสูตรแบบนี้มันออกมาแล้วเราหาในเมืองไทยเนี่ย
ฮะ ฮะ อืม อืม
คือมันยังไม่แมทช์อาจจะมีแต่เราหาไม่เจอหรือมันไม่แมทช์
คุณแม่ไม่พอใจ
ค่ะคือคุณแม่คนนี้ก็ยังไม่พอใจ
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรา